เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงในประเทศฟิลิปปินส์ ในปี 2008 ที่โรงเรียน San Jose National High School จังหวัดเนกรอสออกซิเดนทัล อยู่ดีๆก็มีเด็กนักเรียนหญิงคนหนึ่ง กรีดร้องกลางห้องเรียน แล้วบอกว่า เธอเห็นหญิงสาวในชุดสีขาวกำลังเดินเข้ามา จากนั้นมันก็ลุกลามแบบควบคุมไม่ได้ เด็กๆอีกกว่า 20 คนมีอาการคลุ้มคลั่ง ร้องไห้ หัวเราะแบบหลอนๆ และตะโกนว่า มีบางอย่างกำลังจะพาพวกเขาไปตาย บางคนบอกว่าเห็นเงาคนยืนอยู่หลังห้อง บางคนบอกว่าได้ยินเสียงหัวเราะจากใต้โต๊ะ วุ่นวายจนผู้อำนวยการโรงเรียนถึงกับต้องหยุดการเรียนการสอนทันที เรื่องนี้ผู้เชี่ยวชาญพยายามอธิบายว่า มันเป็นภาวะอุปทานหมู่ เกิดจากความเครียดสะสมและความเชื่อเรื่องผีสางวิญญาณ แต่ชาวบ้านในพื้นที่กลับเชื่อว่า โรงเรียนแห่งนี้เคยสร้างทับสุสานเก่าที่ไม่มีใครเคยทำพิธีเซ่นไหว้ และมีข่าวลือว่า เมื่อหลายปีก่อน ตอนทำสนามกีฬาใหม่ มีการขุดกระดูกออกมาโดยไม่ตั้งใจ ครูหลายคนบอกว่า เห็นเงาคนในห้องเรียนที่ไม่มีการสอน และเคยได้ยินเสียงคนเดินตอนกลางคืน ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ ชาวบ้านถึงขั้นพานักเรียนไปทำพิธีสะเดาะเคราะห์ที่โบสถ์เพื่อปัดรังควาน และคุณล่ะครับ คุณคิดว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นอุปทานหมู่ตามที่แพทย์บอก หรือว่าเด็กๆเห็นผีชุดขาวกันจริงๆ ฝากไว้ให้คิดนะครับ